สวัสดีครับ แฟนสองล้อความเร็ว MotoGP ทุกท่าน วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง Lek Motorsport อัปเดตข่าวสาร MotoGP เริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ แชมป์ล้ม สิบ สนามแรกจะเป็นใคร ไปดูกัน โจฮันเมีย พาตัวแข่ง อาร์ ซี สองสาม วี คว้าแชมป์ล้ม สิบ สนามแรก ก้องหลังท็อป แปด ศึก MotoGP สองพันยี่สิบห้า ดวลความเร็วกันมาแล้ว สิบ สนามด้วยกัน โดยที่มีการศึกครั้งล่าสุดที่เอเซน เนเธอร์แลนด์ นอกจากผู้เข้าชมแน่นแล้ว ก็ยังมีในเรื่องของการพลาดล้มของนักกีฬามารัวๆเช่นเดียวกับ ความแน่นของจุของผู้ชมในสนาม โดยสถิติของนักบิดนี้ไม่ค่อยมีใครอยากจะได้กันนะครับเพื่อนๆ ซึ่งในรุ่น MotoGP สิบ สนามที่ผ่านมา แชมป์ สิบ แชมป์วิจัยกวดของเรานะครับ ตกเป็นของดาวบิดสเปน จาก เอช อาร์ ซี อย่างโจฮันเมีย ที่ลง landing วิจัยกวดแล้วถึง สิบสาม ครั้งด้วยกัน หนึ่งในสนามที่ทีมงานเขาต้องซ่อมรถให้พี่แกก็ถ้าจากเราดูตัวเลขกันเนาะ สิบสาม ครั้งใช่ไหม สิบ ครั้งก็ตกประมาณ หนึ่งจุดสาม ครั้งที่ทีมงาน เอช อาร์ ซี ต้องซ่อมรถให้โจฮันเมีย ขณะที่มาร์คมาเกสซึ่งเป็นตัวเต็งในทุกๆปีในเรื่องของการวิจัยกวด สิบ สนามแรก มาร์คมาเกสมงโลกไปทั้งหมด เจ็ด ครั้ง รั้งอยู่อันดับ หก ของตาราง และนักบิดไทยอย่างก้องสมเกียรติจันทราของเรารั้งอยู่อันดับ แปด ด้วยการพาตัวแข่งล้มไปถึง ห้า ครั้ง ทางด้านสถิติล้มโดยรวม สิบ สนามแรกของซีซั่นนี้ ล้มกันกระจายนะครับ สี่ร้อยสามสิบสอง ครั้ง ถือว่ามากกว่าปีที่แล้วอีกนะครับ ถึง สิบสาม ครั้ง นี่เพิ่งแค่ สิบ สนามเองนะ ท็อป สิบ นักบิด MotoGP ที่พลาดล้มมากสุดในรอบ สิบ สนามแรกของซีซั่น สองพันยี่สิบห้า นะครับ อันดับ หนึ่ง ล้มไป สิบสาม ครั้งนะครับ โจฮันเมีย อันดับที่ สอง ล้มไป สิบสอง ครั้ง แบรด บินเดอร์ อันดับที่ สาม ส่งเข้าประกวดล้ม สิบเอ็ด ครั้งนะครับ อเล็ก มาเกส โยฮันซาโก อันดับที่ สี่ ล้มไป สิบ ครั้งนะครับ ฟานมิโก โบบันดิลี แจ็คมิลเลอร์นะครับ แล้วก็อันดับ ห้า ล้มไป เก้า ครั้งนะครับ ไอโอกุระ อันดับ หก โอ้นี่หลายคนเลยครับ เจ็ด ครั้งนะครับ เปโดคอต้า เฟอร์มินาเดเก มาร์ค มาเกส เสียแฟบเราด้วยครับ แล้วก็เบเจกี้ อันดับที่ เจ็ด นะครับ ล้มไป หก ครั้งนะครับ เป็นเปโก้นะครับ แล้วก็ลาอูฟาร์นันเดส อันดับที่ แปด นะครับ ล้มไป ห้า ครั้ง อีเนียบัสซินี่ครับ แล้วก็สมเกียรติของเรา นักบิดชาวไทย Honda ส่งเข้าประกวด อันดับที่เก้านะครับ ล้มไปสามครั้ง เป็นวินยาเลสนะครับ แล้วก็เล็กลิน สองหนุ่มสเปน อันดับที่สิบนะครับ ล้มไปทั้งหมดสองครั้งนะครับ มิเกล โอลิเวร่า อันดับที่สิบ เหมือนจะล้มแค่สองครั้งนะครับ แต่พักยาวที่สุดเลย เพราะว่า ล้มแต่ละครั้งมิเกลค่อนข้างที่ได้รับบาดเจ็บหนักทุกทีเลยนะครับ ข่าวต่อมานะครับ เป็นข่าวสั้นนะครับของ เอช อาร์ ซี เอ่อ ตัวลูก้า มารินีครับ จากข่าวสำนักข่าวรายงานมา ได้ comeback นะครับ สู่เซ็กซันริงในสนาม ที่กำลังจะถึงนี้ก็ แฟนๆของ ลูก้า มารินีก็อดใจรอนะครับ ได้เห็นลูก้า มารินีลง วาดลวดลายบน ท้องถนนอีกครั้งนะครับ ก็ฝากติดตามเชียร์เป็นกำลังใจให้ ทีมงาน เอช อาร์ ซี ด้วยนะครับ ข่าวสั้นนะครับ สั้นมากๆ ข่าวปิดท้ายของเรานะครับ ยังไงนะ จีจี้ ดารินยาจะไม่อยู่ที่ซักเซนริง ดูคาติ present ตัวแทนที่คาดว่าจะมารับ ตะขาบต่อจาก จีจี้ ดารินยานะครับ ในอนาคต ข่าวรายงานมานะครับ จีจี้ ดารินยาจะไม่เข้าเช็คอินที่ pit ของดูคาตินะครับ ในโปรแกรมการแข่งขันศึก MotoGP สนามที่ สิบเอ็ด เซ็กซันริง ประเทศเยอรมนีนะครับ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับ โดยไม่มีการเปิดเผยเหตุผลอย่างเป็นทางการนะครับ จากเจ้าตัวหรือดูคาติต้นสังกัด นั่นทำให้เปโก้และมาร์คมาเกซจะไม่มีผู้นำคนเดิมในด้านเทคนิคในการแข่งขัน ที่ ดูคาติได้ประกาศคนที่จะเข้ามาหน้าที่รับแทนนะครับ โปรแกรมดังกล่าวจะเป็นริคาโดครับชาวิน ผู้อำนวยการฝ่ายโปรเจกต์การแข่งขัน MotoGP ของดูคาติ จะเข้ามาทำหน้าที่แทนจีจี้ ดารินยาในเยอรมนี ประวัติของวิศวกรคนนี้ก็คือเริ่มต้นกับอาพิเลียนะครับ เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ก่อนที่จะไต่เต้าขึ้นมาด้วยผลงานที่เป็นประจักษ์ และก็เซ็นสัญญา ร่วมกับดูคาติในปี สองพันสิบสาม โดยมีหน้าที่รับผิดชอบหลักๆก็จะเป็นในส่วนของโปรเจกต์พัฒนาตัวแข่งของดูคาตินะครับ ก็ เขาค่อนข้าง รู้จักแทบไส้ทุกขดของรถแข่งคันนี้เลยก็ว่าได้ครับ ในการทำงานของ พิษสีแดง ดูคาติของเรานะครับ ชาวินถูกคาดการณ์ว่าจะเข้ามารับหน้าที่แทนจีจี้นาริยานะครับ หากทำการ ล้างมือในอ่างทอง แล้วก็ให้รับบทแทนหน้าที่ให้ดูคาติ แต่เรื่องนี้มีเสียงป้องปากลือเช่นกันนะครับว่า จีจี้นาริยานั้นมีลูกรักในทีมก็คือมาร์คมาเกซของเรานี่เอง ซึ่งผลงานและความยากลำบากดันตกไปอยู่ที่เปโก้ปัญญา การขยับหรือการเปลี่ยนตัวผู้นำด้านเทคนิคของดูคาติครั้งนี้ อาจจะไม่เกี่ยว หรือเกี่ยว ก็เป็นไปได้ ก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามชมแล้วกันนะครับว่าบทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีข่าวสารเพิ่มเติมหรือ อันไหนที่ข้อมูลมากกว่าที่ผมแจ้งไปก็ฝากคอมเมนต์ติชมแนะนำกันได้นะครับ แล้วพบกับช่อง Lek Motorsport ใหม่ สวัสดีครับ